ยินดีต้อนรับกลับสู่ AF Auto Garage แหล่งรวมรีวิวรถยนต์เชิงลึกและความคิดเห็นตรงไปตรงมาสำหรับรถที่น่าสนใจจริงใจจริงวันนี้เราจะพาคุณมาดูหนึ่งในชื่อรุ่นที่เป็นตำนานในกลุ่มรถคอมแพค รถที่ครองใจผู้ใช้ทั่วโลกมาหลายทศวรรษ นั่นก็คือ Honda Civic สองพันยี่สิบหก Generation ล่าสุดที่มาพร้อมความเชื่อมั่นในความทนทานสไตล์ Honda พร้อมดีไซน์ใหม่ที่โฉบเฉี่ยวเทคโนโลยีล้ำสมัยและสมรรถนะที่ตอบโจทย์ทั้งการขับขี่ในชีวิตประจำวันและความสนุกหลังพวงมาลัย มาดูกันว่ารุ่นนี้จะคุ้มค่ากับชื่อเสียงที่สั่งสมมาหรือไม่ เริ่มจากภายนอก Honda Civic สองพันยี่สิบหก ยังคงเส้นสายที่โฉบเฉี่ยวและทันสมัยจากเจเนอเรชันก่อน แต่ Honda นำมาปรับให้ดูพรีเมียมและสปอร์ตยิ่งขึ้น ด้านหน้ามีไฟหน้า แอล อี ดี ดีไซน์เพรียวบางพร้อมไฟ Daytime Running Light ลายใหม่ที่ซับซ้อนกระจังหน้ากว้างขึ้นเล็กน้อยพร้อมตกแต่งด้วยสีดำเงาในรุ่นสปอร์ต และโครเมียมในรุ่นหรูฝากระโปรงหน้ายาวขึ้นและมีเส้นนูนเพิ่มความบึกบึน ขณะที่กันชนล่างออกแบบให้ช่องรับลมกว้างขึ้นเพื่อทั้งความสวยงามและการระบายความร้อนที่ดีขึ้น ด้านข้างตัวรถมีเส้นสายที่เรียบลื่นตามหลักอากาศพลศาสตร์ หลังคาลาดเอียงเล็กน้อยแบบคูเป้ลุคหรู ล้ออัลลอยมีให้เลือกตั้งแต่ สิบเจ็ด สิบแปด จนถึง สิบเก้า นิ้วลวดลายใหม่ทั้งสไตล์หรูและสไตล์สปอร์ต มือจับประตูเป็นสีเดียวกับตัวถังทุกรุ่น เส้นขอบกระจกมีทั้งแบบโครเมียมและสีดำขึ้นอยู่กับรุ่นที่เลือก ด้านท้ายมาพร้อมไฟท้ายเลดทรง C ที่เพรียวบางและเชื่อมต่อด้านข้างอย่างลงตัว กันชนหลังดีไซน์ใหม่สะอาดตารุ่นสปอร์ตจะมีท่อไอเสียคู่ส่วนรุ่นท็อปอย่างทัวริงและสี่จะได้ปลายท่อโครเมียมเพิ่มความพรีเมียม เมื่อเข้ามาภายในห้องโดยสาร Honda นำความเรียบง่ายแบบฟังก์ชันล้ำๆมาผสมกับความหรูหราวัสดุภายในใช้พลาสติกนุ่มห่อลายจุด แผงคอนโซลและแผงประตูดูมีคุณภาพ รุ่นสูงจะได้เบาะหนังเย็บตะเข็บตัดสีและตกแต่งด้วยอลูมิเนียมปัดเงาหรือ piano black ไฮไลท์เด่นคือแถบตะแกรงรังผึ้งที่พาดยาวบนแดชบอร์ดซึ่งซ่อนช่องแอร์ไว้อย่างแนบเนียน ด้านเทคโนโลยี Civic สองพันยี่สิบหก มาพร้อมจอแสดงผลดิจิทัล สิบจุดสอง นิ้วในหลายรุ่นให้ภาพคมชัดและปรับแต่งการแสดงข้อมูลได้ตามต้องการ ระบบ Infotainment เริ่มต้นด้วยหน้าจอสัมผัส เจ็ด นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายส่วนรุ่นสูงได้หน้าจอ เก้า นิ้วที่ตอบสนองไวขึ้นและกราฟิกสวยขึ้น พร้อมระบบสั่งงานด้วยเสียงที่แม่นยำขึ้นทัวริงและรุ่นท็อปจะได้ชุดเครื่องเสียง Bose สิบสอง ลำโพงแท่นชาร์จไร้สายและ Head Up Display เบาะนั่งออกแบบใหม่ให้รับกับสรีระ รองรับหลังดีขึ้นนั่งสบายทั้งใกล้และไกลรุ่นสูงมีเบาะหน้าแบบปรับอุณหภูมิร้อนและเย็น ที่นั่งหลังมีพื้นที่วางขามากขึ้นเพราะฐานล้อที่ยาวขึ้น พื้นที่เก็บของท้ายจุได้กว่า สิบสี่ ลูกบาศก์ฟุต ใส่กระเป๋าเดินทางหรือสัมภาระได้สบาย ด้านขุมพลัง Civic สองพันยี่สิบหก ยังคงเครื่องยนต์ที่ไว้ใจได้แต่ปรับให้มีประสิทธิภาพดีขึ้น รุ่นเริ่มต้นใช้เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตร สี่ สูบ เอ็น เอ ให้กำลัง หนึ่งร้อยห้าสิบแปด แรงม้าแรงบิด หนึ่งร้อยสามสิบแปด นิวตันเมตร ขับง่ายและทนทานรุ่นถัดไปเป็นเครื่อง หนึ่งจุดห้า ลิตรเทอร์โบ สี่ สูบ หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้าแรงบิด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นิวตันเมตร เร่งดีประหยัดน้ำมันจับคู่กับเกียร์ธรรมดา หก สปีดในรุ่นสปอร์ตหรือเกียร์ ซี วี ที ปรับจูนให้ตอบสนองไวขึ้น สำหรับสายขับสนุก Civic สี่ ใช้เครื่อง หนึ่งจุดห้า เทอร์โบจูนเป็น สองร้อย แรงม้า เกียร์ธรรมดา หก สปีดพร้อมระบบ Rev Match เปลี่ยนเกียร์ลงได้เนียน และถ้าอยากได้ความแรงระดับสนาม Civic Type R ยังคงเครื่อง สองจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบกำลังกว่า สามร้อยยี่สิบ แรงม้าช่วงล่างสปอร์ตและแอโรไดนามิกดุดัน ด้านความประหยัดน้ำมันเครื่อง สองจุดศูนย์ ลิตรทำได้สูงสุดราว สามสิบห้า ไมล์ต่อแกลลอน ประมาณ สิบสี่จุดเก้า กิโลเมตร ลิตร ส่วนเครื่อง หนึ่งจุดห้า เทอร์โบทำได้ราว สามสิบสาม เอ็ม พี จี ประมาณ สิบสี่ กิโลเมตร ลิตร ทั้งหมดนี้ได้จากการใช้วัสดุน้ำหนักเบาและการออกแบบที่ลู่ลม ฟีลลิ่งการขับ Civic สองพันยี่สิบหก ให้ความสมดุลและมั่นใจพวงมาลัยแม่นยำช่วงล่างซับแรงกระแทกดีห้องโดยสารเงียบแม้ขับทางไกล Honda จูนให้ขับสบายและคล่องตัวในเมือง ทางโค้งหรือไฮเวย์รุ่น สี่ และ Type R ให้ความเร้าใจมากขึ้นช่วงล่างแข็งขึ้นเบรกจัดจ้านและพวงมาลัยคมกว่า ด้านความปลอดภัย Civic สองพันยี่สิบหก มาพร้อม Honda Sensing ครบชุดทั้ง Adaptive Cruise Control Lane Keeping Assist ระบบเบรกฉุกเฉิน ระบบช่วยไม่ให้ออกจากเลน และระบบอ่านป้ายจราจรรุ่นสูงเพิ่ม Blind Spot Monitor Rear Cross Traffic Alert และกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา เรื่องราคา Civic สองพันยี่สิบหก ยังคงคุ้มค่ารุ่นเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นสี่พันห้าร้อย ดอลลาร์ ราว แปดแสนเก้าหมื่น บาท รุ่น X และสปอร์ตอยู่ราว สองหมื่นเจ็ดพัน ถึง สองหมื่นเก้าพัน ดอลลาร์ ประมาณ เก้าแสนแปดหมื่น ถึง หนึ่งจุดศูนย์ห้า ล้านบาท รุ่นทัวริงราว สามหมื่นหนึ่งพัน ดอลลาร์ ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งสอง ล้านบาท รุ่นสี่ราว สามหมื่นสองพัน ดอลลาร์ ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งห้า ล้านบาท และ Type R ราว สี่หมื่นสี่พัน ดอลลาร์ ประมาณ หนึ่งจุดห้าเก้า ล้านบาท ถือว่า Honda วางราคาได้ครอบคลุมทุกกลุ่มผู้ซื้อ สรุปแล้ว Honda Civic สองพันยี่สิบหก ยังคงความเป็นหนึ่งในรถคอมแพคที่น่าใช้ที่สุด ผสมผสานดีไซน์สวยห้องโดยสารคุณภาพ สูงเทคโนโลยีครบขุมพลังทั้งประหยัดและสนุกขับพร้อมราคาที่สมเหตุสมผลไม่ว่าจะมองหารถใช้งานประจำวันหรือรถสปอร์ตขับสนุก Civic ก็มีตัวเลือกให้ครบ และนี่คือรีวิว Honda Civic สองพันยี่สิบหก จาก AF Auto Garage ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อรับชมรีวิวรถรุ่นใหม่ๆและคอมเมนต์บอกเราหน่อยว่าคุณคิดอย่างไรกับ Civic รุ่นนี้คุ้มพอให้เปลี่ยนจากรุ่นเก่าหรือไม่ แล้วพบกันใหม่ขับขี่ปลอดภัยและสนุกกับทุกเส้นทางครับ